อ้าว
ไลฟ์แล้วนะคะ พี่ยิงไปแล้วนะคะไลฟ์ บรรยากาศ
เอียงฝั่งนี้
เอียงฝั่ง
มาฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้หน่อย balance ไม่ balance
ซ้ายหนักค่ะ
ได้ไหม
เออ
โอเคสวยเฟรมสวยนะคะ
อีกแล้วเหรอสาธารณะ
ใช่
มันเลย มันเบี้ยว
เอากลับ
โอเคโอเคโอเค
อ๋อเหรอโอเค
เดี๋ยวหมุน
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เอาล่ะสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เฉอครับพี่เฉอค่ะได้เรื่องสักทีสิงสาลาตายหลังจากเรารอมานานแล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เฉอ
วันนี้พี่ฉอดอยากพูดมากเลย
อ่ะ test เสียงหน่อยแม่
test เรา
สักนิดนึงแม่
ยืนเป็นกำลังใจ
เสียงไม่มี
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวให้พี่เอพูดแทนนะ
พี่เอฟ
โอเคครับ ครับ
เราอุ่นเครื่องกันมานานแล้ว วันนี้ก็ทีสำหรับสิงสาลาตายจะได้ชมกันแล้ว
แอบตื่นเต้น เชื่อว่าทุกคนตรงนี้ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ค่อนข้างใหม่มากสำหรับเชน แล้วก็เราเองก็ไม่เคยทำแนวนี้มาก่อนด้วย ในเรื่องของแบบสยองขวัญเล็กๆนะครับแต่ว่าจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าสิงสาลาตายเนี่ยที่ว่า
สยองเล็กเหรอ
แม่กรี๊ดจนเสียงหายแล้วเนี่ย
ครับก็สิงสาลาตายครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็น ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ boy love แต่ว่าดำเนินเรื่องด้วยการสืบสวนสอบสวน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปมปริศนาที่จะต้องตามสืบตามอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่ก็จะมีสารวัตร สิงหาหน้าตาหล่อๆคนหนึ่ง กับเรียกว่าอะไรดี นักสืบ
น้องตู้
น้องตู้อ่ะน้องตู้อ่ะน้องตู้ ตู้เมีย
ผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัย ที่มีความสามารถพิเศษ สามารถมองเห็นอะไรอย่างนี้ได้ วิญญาณได้ผีได้
ตอนนี้เห็นไหม
อันนี้เห็นอยู่
เห็นไหมคะเห็นอะไรคะ
ข้างหลายเลย ระวังไว้ให้ดี
อย่าทักอย่าทักวันนี้ฮาโลวีนด้วยนะครับ ก็ ดำเนินเรื่องด้วยความ น่าตื่นเต้น พร้อมๆกับความสยองขวัญ แต่ก็ยังแอบมีความโรแมนต์ ก็ยังคง keep ความเป็น boy love series อยู่นะครับ แล้วก็จะได้เห็น พูห์กับพาเวล ใน part ที่เป็นโรแมนติก จะไม่ดูเดือดมากนะ
จะไม่ได้ร้อนแรงแล้ว
จะไม่ร้อนแรง
เคมีใหม่
ใช่ครับ moment ใหม่ๆเสิร์ฟครับ
พีเตอร์นิดหนึ่งนะครับผู้กำกับสำหรับเรื่องนี้พีเตอร์ไปแอบซ่อนอยู่ข้างหลัง
เราเพิ่งรู้จริงๆว่าพี่เตอร์ไม่เคยทำ
พี่เออนั่นแหละจะถามอยู่พี่เตอร์ว่ามาทำหนังแนวนี้เป็นไงฮะซีรีส์แนวนี้
สนุกครับ สนุกแต่ก็แบบว่าก็ลุ้นด้วยว่ามุกด้วยความที่เราไม่เคยทำสยองขวัญที่เป็นผีอย่างเงี้ยครับ เราก็จะแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีเทคนิควิธีการยังไงบ้างในการที่จะแบบเล่นกับคนดูให้คนดูแบบว่าสนุกไปด้วยเงี้ยครับกับช่วงสืบสวนก็สนุกครับเพราะคราวนี้มันแบบ
detail เยอะมากๆ
ใช่ใช่รายละเอียดแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆไต่ระดับไปเจอนั่นทีไปเจอนี่เจอเบาะแสนั้นสุดท้ายไปเจอดราม่าของพระเอกอีกอะไรเงี้ยครับ
อย่างน้องๆถ้าอาจเราอยากจะคุ้นมือกันแล้วจากตั้งแต่ Pit Babe มาพอมาโปรเจกต์นี้ฮะแต่ละคนเป็นยังไงฮะมันมีความ challenge ที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงครับแบบนะผู้กำกับที่จะต้องดูแล
ตลอดเวลาครับ challenge ตลอดเวลาเลยครับ
ต้องบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อป
ใช่ครับ
พีเตอร์ก็ส่งน้องๆต้องไปเวิร์กช็อปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพใช่ไหมครับทั้งเรื่องของอะไรสืบสวน
ทั้งมีคนนึงเป็นตำรวจ คนนึงมีพื้นเพที่แบบว่าเป็นเรื่องวิญญาณเด็กวัดอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ต้องไปเรียนรู้สิ่งนั้น แล้วก็ผมว่ามันคนละโลกกับ Pit Babe
นั่นน่ะสิ
อันนี้มันจริงกว่า
วิธีการทำงานมันยากขึ้นไหมมันลำบากมันเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
เปลี่ยนครับเปลี่ยนวิธีคิดเพราะ Pit Babe มันเป็นโลกของ Pit Babe แต่สิงสามันเป็นโลกนี้แหละโลกที่เราอยู่กันนี่แหละแล้วก็วิธีแสดงด้วย แล้วก็ character ของทุกคนเลยอ่ะทั้งห้าคนมันต่างจาก Pit Babe โดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นผมก็พยายามอ่ะพยายามบีบคอให้
เห็นเลยด้วยว่าเห็น
พยายามบีบคอทั้งพี่พาเวลบีบคอพี่ลีบีบคอทุกคนเลย ที่จะแบบอยากให้เขาเป็นตัวละครนั้นให้ได้
จริง
ก็สนุกครับบีบคอกันทุกวันเลยครับ
แสดงออกบ้างเอามาครับพูดกับพาเวลลูก
ครับผมโอ้ยย่อยอยู่
ว่าถึงบทบาทและตัวละครก่อนเลยแล้วกัน
ด้วยความที่มันต้องเขาเรียกอะไรสืบสวนใดๆด้วย
ก็ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งน้องทูบเอง ก็เป็นเด็กตาสองสีของผม แล้วก็เห็นผีได้ แล้วเขาเนี่ยดันไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะว่ามันอยู่ในที่เกิดเหตุที่มีสารวัตรสุดฮอต
ฮอตเลยเหรอ
สุดฮอตมาทำคดีนี้ เพราะมันเป็นคดีที่ยิ่งใหญ่อลังการ ที่มีต้นไม้7ศพห้อยอยู่
จบเลยยังเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อันนี้มันเป็นแค่เหมือนแบบจุดเริ่มต้นเฉยๆ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ถ้าคุณติดตามวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีอะไรให้ติดตามเยอะ
เฮ้ยของผมก็รับบทเป็นสารวัตรสิงหานะครับ ก็เป็นตำรวจ ถือว่าตำรวจน้ำดีคนหนึ่งที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ แล้วก็หลักฐานนะครับ ไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับ แล้วก็มีปมของแม่กับน้องสาวที่ทำให้น้องสาวเสียชีวิตไป อาจจะ spoil ได้ไม่มากนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขามาเจอกับน้องทูบที่เกิดเหตุเป็นผู้ต้องหาคนเดียวที่อยู่ในนั้น แล้วก็หลังจากนั้นอีกแป๊บเดียวกลายเป็นเข้าบ้านแล้วต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เข้าบ้านทุกเรื่องเลยนะที่ผ่านมาเนี่ย
เออจริง
ผมเนี่ยไม่มีบ้านสักเรื่องเลยนะ
เข้าบ้านทุกเรื่อง
จนทุกเรื่องเลย
การทำงานในเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะสองคนมันต้องแตกต่างจากเรื่องที่แล้วแน่นอน เพราะว่าทั้งตัวละครทั้งบทบาททั้งอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
เหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราได้เข้ามาสู่โลกที่มัน real มากๆด้วยความที่มันเป็นมีเรื่องของอาชีพมีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนที่มันมีแบบหลักการชัดเจนในการแบบตำรวจต่างๆ
ใช่ ครับ
แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นในของจริงก็คือเรื่องผี แต่ก็
ยังไม่เคยเห็นในของจริง
ยังไม่เคยเห็นในของจริง
อาจจะไม่แน่อาจจะไม่แน่
แต่ก็เป็นการเผชิญกับความกลัวตัวเองของผมแล้วกันที่มาเล่นก็โดนผีหลอกมาทั้งเรื่องตั้งแต่คิวแรกจนคิวสุดท้าย ตอนนี้ก็เริ่มชินขึ้น
สารวัตรมีความสยองขนาดไหนครับ
ก็ถ้าเป็นในเรื่องก็เป็นคนที่ไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับแต่ชีวิตจริงก็เริ่มเชื่อแล้ว เพราะว่า <laughs> location ที่เราไปถ่ายในแต่ละที่ก็มีเรื่องราวเยอะอยู่ แล้วก็คิวบู๊คิว action อะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบเหมือนต้องไปอ่ะถ้าพูดก็เหมือนไปลบหลู่เรื่องความตายแล้วกัน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแบบสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยมันก็เหมือนทำให้เราแบบคิดไปเองหรือเปล่าต้องรอดู
แต่เรื่องนี้มันมีความสยองความน่ากลัวมากมายมากขนาดไหน
เต็ม10ครับ
โอ้เต็ม10เลย
เต็ม10ครับ
พี่ปีเตอร์นี่คือเน้นจัดหนักจัดเต็มกับผี
บางทีของ
โอ้ยอย่าไปดู
นั่นไงโอ้โหพูดถึงก็มาเลย
บอกสยองก็มา
เฮ้ยพี่เห็นกันได้ไงเนี่ยผมเห็นคนเดียวนะเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ไม่เดี๋ยวสิ
เอาไม่โหรอ
ขึ้นมานี่มาขึ้นมานี่มา
เออ
ผีอะไรเขินขนาดเนี้ย
หนูน้อย
แหมอยู่ในกองก็เต้น TikTok แล้วเราอะ
โอ้ยแซวในฝั่งนู้นเขามองตาขวางอะน่ะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวจริงเนี่ยคุณเห็นเลยว่าระดับของ makeup เขา real มาก
จัดหนักจัดเต็ม
แต่อย่างที่บอกไว้ครับเรื่องนี้การแสดงโหดอยู่ แล้วก็กว่าจะปรับเข้าตัวละครได้พี่ปีเตอร์ก็บีบคอกันแทบอากาศหายใจแบบไม่ค่อยมีแล้วขอบคุณพี่มากๆนะจริงตั้งแต่ Pit Babe แล้วถ้าไม่มีพี่ผมก็ไม่
คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
คุณโน้ตคุณโน้ต
ครับผมยังไงครับ
ให้
หัวแดงมาเนี่ย
หมอ
ครับผม
เราก็เปลี่ยนพลิกบทบาทเหมือนกัน มาเป็นหมอนิติเวชกันแล้ว
ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
โอ้ก็จริงๆก็ค่อนข้างยากครับ แบบว่าพอได้รับบทเป็นหมอนิติเวชนะครับ ก็ต้องทำการบ้านเยอะครับ มีทั้งการไปเวิร์กช็อปกันมาด้วย ที่แบบว่าไปศึกษาว่าหมอนิติเวชเขามีบุคลิก มีวิธีการทำงานยังไงอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกเฮ้ย ครับก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สำหรับผมก็ถือว่าท้าทายเพราะว่าอย่างถ้าเป็นเรื่องที่แล้วที่ผ่านมา
ไม่มีสมาธินะไม่มีสมาธิ
กะไว้แล้วว่าต้องพุ่ง แม่ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวหันมานี่หันมานี่แม่
โอเค โอเคครับ ผมลืมคำถามแล้ว
ไม่ต้องมาเรียนรู้การเป็นหมอนิติเวชอะไรยังไง
ครับจริงๆก็เป็นคือเหมือนกับว่าแรกๆอ่ะตอนที่เรารับบทเนี่ยครับเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอนิติเวชอ่ะคือหน้าที่เขาคืออะไร เขามีบทบาทอะไรในเวลาที่มันเกิดคดีอะไรเงี้ยครับตรงนี้เราก็ไปศึกษากันหมดครับไม่เคยทั้งไม่เคยทางท็อป 10 ก็ศึกษากันหมดครับเพราะว่าตอนที่แสดงจะได้มีความสมจริงครับผม
ด้วยความที่มันเป็นอาชีพหมอครับค่อนข้างไกลตัวท็อปกับพี่เคิลมากเลยครับเพราะว่าตอน Pit Babe เนี้ยเราค่อนข้างที่จะเล่นแบบสนุกเฮฮาแต่พอ
เสียวพุ่งจริง
แต่พอเป็นหมอเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะแบบต้องมีความน่าเชื่อถือขึ้นอะไรเงี้ยต้องแบบต้องนิ่งขึ้นด้วยหน้าที่การงานอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่พี่เคิลบอกพวกเราก็ไปเวิร์กช็อปครับไปเรียนรู้ว่าแบบขั้นตอนแต่ละขั้นตอนถ้าสมมติว่าแบบมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราจะต้องทำอะไรบ้างครับเป็นขั้นตอนแต่ละ step ของแพทย์นิติเวชของหมอนิติเวช
ระวังเหยียบสาย
แล้วก็สถานที่ที่พวกเราถ่ายทำครับคือเป็น
เตะสายนะลูก
ระวังเตะสาย
มันไม่ได้ mock up ขึ้นมาให้เป็นห้องนิติเวชเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มันใช้งานจริง
จริงๆเลย
จริง ๆ เลยครับ
ใช่ครับ อย่างวันที่เราไปถ่ายทำนี่สมมติเราถ่ายช่วงบ่าย ช่วงเช้านี่เพิ่งมีเคสนะครับเพิ่งผ่าเพิ่งชนะสูตร
พี่ๆไม่กลัวตอนนี้
เขามาช่วยด้วย
ผมก็
อาจจะยังอาจจะยัง
อาจจะยังนะ
อาจจะยัง
ไว้ก่อนครับ
แต่ในเรื่องนี้เราเป็นคู่หูหรือคู่ปรับกันครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเขาถาม
คู่อะไรดีกว่า
คือถ้าว่าตาม หน้าที่นะครับ ก็คือผมเป็นหัวหน้าแผนก นิติเวชนะครับ ส่วนหมอคุณหมอดารินเขาก็เป็น
ผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยเป็นมือขวาของหมอเซครับ
แล้วถ้าไม่ใช่หน้าที่เหรอ
ถ้านอกหน้าที่ก็
ถ้าที่ห้องก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้
เป็นพี่น้องกันครับ
พี่น้องเรื่องนี้พี่น้องกันแบบใดคะ
คือผมก็คล่องนะเรื่องที่แล้วเรื่องที่แล้วก็จีบทั้งปี
เรื่องนี้ยังไง
เรื่องนี้ก็มาถึงก็ขมเลย เมื่อไหร่แม่จะให้ไมเคิลรักเอยบ้างอะครับ
ต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบใหม่ละกันสำหรับท็อปกับไมเคิลอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนพี่เว็บหนึ่งเนี่ยก็เป็น feel แบบเพื่อน แต่พอมาเป็นอันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันที่มากกว่าเพื่อนร่วมงานครับเพื่อนร่วมงานชุบแป้งทอด ใช่
จริงๆ แต่ว่าก็ที่พี่เตอร์เขาบอกว่าเราบีบคอกันเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมก็โดนบีบเยอะโดนบีบเยอะครับ เพราะว่ามัน character ของคุณหมอเซเขาค่อนข้างแบบเขาค่อนข้างนิ่งเขาค่อนข้างมีเขาไม่ใช่เขาไม่
แล้วขยันเดินได้แต่เล็ก
เขาไม่ค่อยเป็นไมเคิลครับ
ต่อ
ต่อเลยต่อเลย
ครับ character เขาไม่ค่อยเป็นไมเคิลเท่าไหร่อะครับ ก็เหมือนกับต้องพยายามทำการบ้านเรื่อง character เยอะครับไมเคิล
ท็อปเทนเราต้องทำการบ้านเยอะเหมือนไมเคิลไหมหรือว่าเราไม่ได้เยอะ
ทำเยอะครับ เพราะว่าด้วยตัวท็อปอะครับเนี่ยท็อปจะเป็นคนพูดเร็ว แต่เรื่องเนี้ยแบบต้องมีความน่าเชื่อถือท็อปจะแบบ ต้องตั้งสมาธิเยอะๆอย่างเช่นตอนเนี้ยท็อปต้องตั้งสมาธิ
อะไรใหม่ๆสัมภาษณ์ไปเลย
โอเคโอเค
ทีมเอฟเฟกต์
โอเค ต้องตั้งสมาธิเยอะครับ คือท็อปก็ศึกษาเยอะครับ ตั้งแต่รู้ว่าแบบได้บท ตั้งแต่รู้ว่าได้บทนิติเวชไงท็อปก็ไป อ่านนิยายว่าแบบตัวละครนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ดู Netflix ดูหนังเรื่องที่เกี่ยวกับนิติเวชอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ค้นหาแล้วก็แบบไปดูครับว่าแบบเขาทำยังไงบ้าง ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันครับ
นี่อันนี้ก่อนดีก่อน
ครับ ผู้กองผู้กอง
ครับผมผู้กองจำมั่มเชิญครับ
ผู้กองจำมั่ม
ฉายาเขาครับฉายาเขาครับ
เอาโต้เข้ามาด้วยเลยลูก
แฟนผู้กองไป
แฟนผู้กอง
เฉลยนะ เฉลย เฉลยเลย
เสิร์ฟ
เสิร์ฟไหมล่ะ
เป็นไง
เอา
เอาเขินเลย
บทบาทของลีก่อนในเรื่องเป็นผู้ช่วย
ครับลีนะครับรับบทเป็นผู้กองเมฆครับก็ เป็นหนึ่งในทีมสอบสวนของทีมสารวัตรสิงหาเช่นกันคือ บุคลิกภายนอกของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่นิ่งๆมาดเข้มหน่อย แต่ใดๆคือก็มองว่าตัวเมฆเนี่ยจะติดตลกครับติดตลกโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่คอยรายงานให้กับสารวัตรสิงหา แล้วก็คอยหาข้อมูลคอยสืบอะไรใดๆ ในเรื่องของไสยศาสตร์เนี่ยตัวเมฆจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะมีบางเหตุการณ์ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็น EP ไหนที่ทำให้เมฆเปลี่ยนความคิดในเรื่องพวกนี้ อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อต้องรอติดตามครับ
อันนี้ยังรอดนะ
โดนบีบคอเหมือนคนอื่นเขาด้วยไหมครับ
เอาโดนครับ ตาม trailer โดนฮะ trailer ก็โดนของจริงก็โดนฮะโดนจาก
เขาหมายถึงว่าโดนพี่ปีเตอร์
โดนครับโดน
โดนหนักเลยแหละ
โต้ครับผมก็อโต้ครับรับบทเป็นสารวัตรคิงครับก็เป็นสารวัตรสุดตึงสุดดึงทุกสถานการณ์ ก็คิงครับเป็นลูกของ ผู้ใหญ่ในวงการตำรวจ ก็เราก็จะต้องเดินตามรอยเท้าที่พ่อเราปูไว้ให้เขาก็มีอุดมคติของเขาแต่ว่าคิงเองก็มีความคิดที่อยากจะมีจุดยืนของตัวเองเหมือนกันครับ
แล้วเรามามี conflict อะไรกับสิงหาครับ
มี conflict อะไรกับสิงหาจริง ๆ แล้วเราเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อน แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ ผมอาจจะทำไม่ถูก เลยทำให้เรา
ไม่ใช่อาจครับ เอาเลยไหมตรงนี้
ต่อยกันเลยไหมต่อยกันเลยไหม
เดี๋ยวติดตามศุกร์หน้า
อ่า
ก็เป็นคอนฟ lict ที่ผมอาจจะผิดเอง
ขอยอมรับ
เปลี่ยนไปเลย
ยอมรับผิดแต่โดยดี
สื่อมวลชน
อ่า
ก็เลยทำให้เรามีเรื่องที่บาดหมางกัน แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันครับ แล้วก็กลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงนี่ก็
ก็อึดอัดครับ
กลับมาแล้วมาช่วยเขาหรือจะมาสร้างภาระให้เขา
ต้องรอดูนะนะ
อันนี้อยากขอให้รอดูจริง ๆ ครับ
โดนบีบคอคนอื่นเขาด้วยไหม
ผมโดนบีบคอไหมก็โดนนะครับ
โดนทุกคน
โดนทุกคนสรุป
เด็กใหม่ที่เข้ามาแล้วก็พี่ปีเตอร์พยายามจูนอยู่บ่อยๆครับ
แล้วเราตัวละครตัวนี้มันต้องไปเจอกับความสยองไหม
ตัวละครนี้ต้องเจอความสยองไหม ไม่บอก บอกไม่ได้จริง
เอาไงอะพี่หนุ่ม เอาไงอะ
ไม่บอกไม่บอก
สัมภาษณ์ผีไหมคะ
สัมภาษณ์ผีไหมสัมภาษณ์ผี
พูดได้อันนี้ไม่ได้เย็บปากพูดได้นะฮะอ่ะยังไงลูก
เอาเป็นไงลูกเป็นไงลูก
ไม่
แม่ไม่บัง
ไอ้อย่างแล้ว
ลูกไป
โอ้
โหหนักมาก
กินเยอะนิดนึงค่ะ
สนุกไหมคะพี่
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุก
หน้านานไหมคะ
แต่งหน้านานไหม
ก็ประมาณครึ่งครึ่ง
ครึ่งวัน
พี่ถามจริงพอแต่งหน้าเสร็จกล้าดูกระจกไหมลูก
ไม่ดู
กล้าค่ะ
กลัวเองเลยนี่ก็กลัวเองเหมือนกันเดินผ่านกระจกก็
ในฐานะเป็นผีเรื่องนี้ความสยองมันขนาดไหนความน่ากลัวขนาดไหน
โอ้โห
ต้องถามทูบใช่ไหม
ต้องถาม
ทูบเป็นคนเห็น
เละตั้งแต่คิวแรกบอกเลยโอ้โหเจอกันคิวแรกนี่คือ
อื้อหือ
ใช่ไหมแม่แม่เลยไม่มาอีกเลยในคิวแรก
แม่หาย
จริงครับสิงสาราตายเป็นเรื่องเดียวที่แม่ฉอดมาน้อยที่สุดครับ
ศึกษาลาแม่เลยเนี่ยแม่มาเป็นข้อความ
เป็นการดูผ่านออนไลน์
หรือว่าจะเอาทูบความ
นี่ยินดีเลยครับตรงกลางนี่
กลางครับระหว่าง
ครับผมเป็นตัวแทนครับปีเตอร์ครับเชิญ
ผู้ช่วย
ปีเตอร์นี้เลยครับ
พีเตอร์
มาเลยมาครับผม
นี่เป็นพิธีกร
ก่อนพิธีกร
ครับ
อ่ะ
เขาบอก
พี่
เอาอ่ะ
เอสเรื่องนี้การดำเนินเรื่องมันจะลึกลับซับซ้อนยังไงไหมฮะ
ก็
เพราะมันเรื่องของสืบสวนสอบสวน
จริงๆแหละมัน เสน่ห์ของซีรีส์ประเภทนี้ก็คือ การที่เราค่อยๆแกะรอยไปพร้อมๆกับตัวละคร แล้วในเรื่องมันจะคลี่คลายพี่ว่าดูไม่ยากเลยครับแต่ว่าต้องดูทุก EP
อ่า
แล้วมันจะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเข้าใจเองว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจุดเริ่มต้นมันคืออะไร
อ่า
แล้วก็คดีฆาตกรรมตรงนี้มันเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายหลายเหตุการณ์หลายๆคดีที่มันจะค่อยๆย้อนกลับไปแต่ว่าดูไม่ยากจริงๆครับอย่างตอนนี้เนี่ยจริงๆในเรื่องเนี่ยมันจะมีเรื่องของพิธีกรรมก็มีมันจะมีเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของความเชื่อซึ่งตอนนี้ครับก็มี intro เป็น documentary ครับออกไปแล้ว3 EP ทาง YouTube Change 251ก็เราก็จะสามารถเข้าไปดูได้ครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในขั้นตอนของการถ่ายทำรวมไปถึงระหว่างที่ออกอากาศหลังจาก EP นี้เป็นต้นไปครับก็จะมี documentary ทุกวันจันทร์นะครับทาง YouTube ของ Change 251ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ประกอบกับการที่เพื่อให้เราได้ดูแล้วเข้าใจอรรถรสเพราะในซีรีส์อาจจะแบบบางทีอาจจะไม่ได้ สมมติพูดถึงเรื่องของแม่ซื้อหรือตุ๊กตาเสียกบาลหรือพิธีกรรมต่างๆตามความเชื่อแล้วเราอาจจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยดูประกอบกันไปจะสนุกมากๆครับ
อ่า
ในโซเชียลก็จะมี
โอ้โหขยันด้วย
แป๊บ
ครับในโซเชียลมีเดีย
แม่
มีคู่มือ
ตอนนี้
มีคู่มือ
คู่มือแบบโพสต์กระหน่ำมากๆก็ติดตามกันได้ครับเพราะว่า พี่เองอ่ะบางอย่างพี่ก็ไม่รู้
อืม
พี่ก็ต้องไปหาข้อมูลเพราะว่าในบทในตัวละครที่พูดออกไปบางทีอาจจะไม่ได้แบบลงลึกในรายละเอียดมากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น documentary ตัวนี้มันคือคู่มือประกอบการดูของสิงสาลาตายครับ
นั่นแสดงว่าตอนทำบทก็คือ ลงลึกเรื่องข้อมูลเลยมันถึงมี
อ๋อใช่ครับทุกอย่างเลยคืออย่างที่พี่เตอร์บอกครับว่าจริงๆแล้วอะในโลกของสิงสาลาตายเนี่ยเรามองว่ามันคือโลกปัจจุบัน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์คดี แขวนศพ7ศพอยู่บนต้นไม้อยู่กลางเมือง ผมว่า เราคงได้ดูโหนกระแสกันเป็นอาทิตย์ <laughs> ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น นั่นคือสิ่งที่เราพยายามแบบ เปลี่ยนแล้วก็สร้าง set up ตรงนั้นขึ้นมาซึ่งก็เปลี่ยนจากตัวนิยายไปแต่ก็คิดว่าเปลี่ยนไปในทางที่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมองแบบนั้นมากกว่าครับแล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่
เรื่องติดตาม ฝากเลยครับติดตามได้
ฝากเลยนะครับก็ เริ่มต้นแล้วนะครับวันนี้ครับ31ตุลาคมนี้นะครับทุกวันศุกร์ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวัน 31แล้วก็ดูย้อนหลังได้ครับเป็นเวอร์ชัน uncut ซึ่งต้องบอกว่า อิ่มมากๆเพราะว่าพี่ตัดไปเนี่ยเวลาเกินเยอะมากๆ
จุใจ
ในข้อจำกัดของทีวีก็